สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ มีผลวันนี้ ปรับพื้นที่ควบคุมสีส้ม 69 จังหวัด ศบค ปรับพื้นที่ควบคุมสีส้ม 69 จังหวัด มีผลวันนี้ จากกรณีการประชุมศบคชุดใหญ่ มีการพิจารณาปรับระดับพื้นที่จังหวัด แบ่งออกเป็น 1. พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 0 จังหวัด 2. พื้นที่ควบคุมสูงสุด 0 จังหวัด 3. พื้นที่ควบคุมจากเดิม 39 จังหวัดเพิ่มเป็น 69 จังหวัด 4. พื้นที่เฝ้าระวังสูงสุดจากเดิม 30 จังหวัด ลดลงเป็น 0 จังหวัด และ 5. พื้นที่สีฟ้านำร่องท่องเที่ยวคงเดิม 8 จังหวัด โดยมีผลตั้งแต่วันที่ 9 มกราคม 65 เป็นต้นไป พื้นที่สีส้ม 69 จังหวัด โดยการกำหนดพื้นที่ครั้งนี้ไม่มีพื้นที่สีแดง มีเพียงพื้นที่ควบคุมสีส้ม 69 จังหวัด ได้แก่ จังหวัดกาฬสินธุ์ กำแพงเพชร ขอนแก่น จันทบุรี ฉะเชิงเทรา ชุมพร ชัยนาท ชัยภูมิ เชียงราย เชียงใหม่ ตรัง ตราด ตาก นครนายก นครปฐม นครพนม นครราชสีมา นครศรีธรรมราช นครสวรรค์ นราธิวาส น่าน บึงกาฬ บุรีรัมย์ ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี ปัตตานี พระนครศรีอยุธยา พะเยา พัทลุง พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ แพร่ มหาสารคาม มุกดาหาร แม่ฮ่องสอน ยโสธร ยะลา ร้อยเอ็ด ระนอง ระยอง ราชบุรี ลพบุรี ลำปาง ลำพูน เลย ศรีสะเกษ สกลนคร สงขลา สตูล สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สระแก้ว สระบุรี สิงห์บุรี สุโขทัย สุพรรณบุรี สุราษฎร์ธานี สุรินทร์ หนองคาย หนองบัวลำภู อ่างทอง อำนาจเจริญ อุดรธานี อุตรดิตถ์ อุทัยธานี อุบลราชธานี ขณะที่พื้นที่สีฟ้านำร่องท่องเที่ยวคงเดิม 8 จังหวัดได้แก่ กรุงเทพ กาญจนบุรี กระบี่ ชลบุรี นนทบุรี ปทุมธานี พังงา และภูเก็ต ทั้งนี้การปรับมาตรการป้องกันควบคุมโควิด-19 สำหรับทุกพื้นที่คงใช้มาตรการตามข้อกำหนดออกตามความในมาตรา 9 แห่งพรกฉุกเฉินพุทธศักราช 2548 โดยให้ทำงานจากที่บ้านตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 65 โดยกิจการที่สามารถดำเนินการได้คือ กิจกรรมที่รวมกลุ่ม กรณีเกินจำนวนให้คณะกรรมการจังหวัดพิจารณา สถานศึกษาทุกระดับ สถาบันกวดวิชา สถานรับเลี้ยงเด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ห้องสมุด มาตรการสถานบันเทิง มาตรการสถานบันเทิง แผนปรับมาตรการระหว่างวันที่ 1-15 มกราคม 65 เตรียมพร้อมการเปิด และขออนุญาตกับคณะกรรมการจังหวัด ดังนี้ 1. ผู้ประกอบการปรับปรุงสภาพแวดล้อมระบบอากาศ พนักงานรับวัคซีน 100% เตรียมพร้อมเปิดดำเนินการ ซึ่งจะพิจารณาให้เปิดดำเนินการตั้งแต่ 16 มกราคม 65 โดยพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวสีฟ้าสามารถเปิดบริการผับบาร์ได้ ส่วนพื้นที่สีส้มยังไม่อนุญาตให้ดื่มในร้านอาหาร ซึ่งให้ผู้ประกอบการขออนุญาตภายในวันที่ 15 มกราคมนี้ และเริ่มเปิดในวันที่ 16 มกราคม พื้นที่เฝ้าระวังและพื้นที่เฝ้าระวังสูงสุดให้เปิดจำหน่ายสุราไม่เกิน 23 นาฬิกา เปิดให้บริการไม่เกิน 24 นาฬิกา งดคาราโอเกะ เต้นรำส่วนกลาง งดบริการเครื่องดื่มที่ใช้แก้วร่วมกัน งดส่งเสริมการขาย และกิจกรรมที่คลุกคลีกับลูกค้า สถานบันเทิงเปิดดำเนินการโดยเคร่งมาตรการโควิด-19 Free Setting พนักงานรับวัคซีน 100% พนักงานนักดนตรีคนเกี่ยวข้องตรวจ ATK ทุก 3 วัน ขณะที่ผู้รับบริการต้องแสดงหลักฐานวัคซีนตรวจ ATK ทุกครั้งก่อนเข้ารับบริการ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamstreet.com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ